สวัสดีครับ สืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่ผมมาแชร์วิธีการออกแบบ crossover หรือตัววงจร network ให้กับดอกลำโพงของเรานะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยผมใช้ไฟล์นามสกุล .frd กับ แซด เอ็ม เอ ซึ่ง สอง ไฟล์เนี่ยมันเป็นไฟล์เขาเรียกว่าเป็นไฟล์ที่ได้มาจากโรงงานผู้ผลิต หรือได้มาจาก คนขายนะครับ ซึ่ง ไฟล์ FRD เนี่ยมันก็คือไฟล์ที่เป็น frequency response ของดอกลำโพงนั้นๆ ตั้งแต่ย่าน สอง ยี่สิบ จนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ ส่วน แซด เอ็ม เอ เนี่ยมันจะเป็นไฟล์ impedance ของดอกลำโพง ซึ่งมันก็คือ impedance ในแต่ละค่าความถี่ นะครับ ว่าความถี่นั้นมี impedance เท่าไหร่ ทีนี้เนี่ย มีเพื่อน มีมีเพื่อนนะครับ มีเพื่อนๆเนี่ยทักเข้ามาถามว่าถ้าเกิดเขาไม่มีไฟล์ สอง ไฟล์นี้เนี่ยเขาสามารถออกแบบ วงจร network เนี่ยกับโปรแกรม VirtualCAD ได้หรือเปล่านะครับคำตอบเลยก็คือไม่ได้ครับ แต่ว่าตัว VirtualCAD เองเนี่ยมันมี เครื่องมือนะครับให้เราสามารถที่จะดึงค่าพารามิเตอร์นั้นออกมาได้ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันที่ผมจะมาแชร์ สิ่งนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเปิด Shopee อยู่นะครับ ก็จะเป็นดอกลำโพงที่ผมไม่ได้โพสต์ไปเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ดอกตัวนั้นนะ อันนี้เป็นเหล็กปั๊มนะครับ ตัวนั้นน่าจะเป็นเหล็กหล่อหรือเหล็กอลูมิเนียมเนี่ยผมหรือหรือเป็นอลูมิเนียมเนี่ยผมไม่แน่ใจ นะครับ <coughs> ทีนี้เนี่ยถ้าเกิด เราไปดู บางคนเขาก็จะใส่กราฟมาด้วยนะครับ อย่างกราฟนี้เนี่ยมันจะเป็น ค่า เอส พี แอล เทียบกับ frequency นะครับ วิธีการเนี่ยเราก็ทำแบบนี้นะครับ ผมก็จะขยายให้มันใหญ่ก่อนนะครับ แล้วก็ crop นะครับ crop รูปนะครับ เอาที่มันพอดีพอดีนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ไปเปิดโปรแกรม VirtualCAD ที่ผมเคยแชร์ไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ Tool ตรงนี้นะครับ หรือเครื่องมือ นะครับ แล้วก็ไปที่ เอส พี แอล Trace ตัวนี้นะครับ หรือกด เอฟ เจ็ด ก็ได้นะครับ พอกดขึ้นมาปุ๊บ นะครับ ไปที่ Edit แล้วก็ Paste Image นะครับ หรือ Ctrl V ก็ได้นะครับ พอเราได้นี้มาเนี่ย นะครับ ก็จะง่ายละนะครับ เราก็จะมีแถบสีชมพูอันนี้เนี่ยเลื่อนเมาส์ไปนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ขอบ เลื่อนมาที่ขอบ ผมทำคร่าวๆนะ ไม่ต้องเป๊ะนะครับ นะครับ มันก็คือความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ สีส้มตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมานะครับไปที่ สองหมื่น ใช่ไหม แล้วสีเขียวอยู่ไหน สีเขียวอยู่เส้นนี้นะครับ เอส พี แอล อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งก็ หนึ่งร้อยสิบ พอดี ถ้าเลขนี้ไม่ตรงก็เปลี่ยนในช่องนี้นะครับ ให้เป็น หนึ่งร้อยสิบ หรือเป็นเปลี่ยนเป็นเลขอะไรก็ได้ นะครับ ด้านล่างก็คือสีน้ำเงิน อันนี้เนี่ยเราเลื่อนได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอยู่ที่ สิบ ตรงนี้นะถ้าเกิดไม่ตรง สิบ เราก็เปลี่ยนไปนะครับ พอเราได้นี้แล้วเนี่ย สีอันนี้ก็เรียกสีอะไรนะ ฟ้าใสเหรอหรือฟ้าสะท้อนแสง ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดกราฟมันเป็นกราฟที่มีทั้ง frequency response กับ impedance เข้ามาด้วยเนี่ยเราค่อยใช้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ทำแค่นี้พอ นะครับ step ถัดมาให้เราลบ grid พวกนี้ออกนะครับไอ้ตารางเนี่ยนะครับ คลิกไปที่ ช่องระหว่างสี่เหลี่ยมนี่นะครับ กดไปเลยครับ มันก็จะทำการลบช่องให้เรา นะครับ พอลบเสร็จแล้วให้กดปุ่มตัวนี้นะครับ ตัว Trace เอส พี แอล นะครับ ก็กดไปที่เส้นเนี่ย ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เส้นมาแล้วนะครับ ก็กดให้มันครบ นะครับ พอแบบนี้เราคิดว่าโอเคละได้ละ ก็ทำการ export นะครับ อันนี้ผมเอาไปใส่ไว้ใน temp นะครับ ก็จะเอาชื่อนี้ไปเลย ผมขี้เกียจตั้งนะครับ เอาเป็นตัวอย่างง่ายๆ แล้วกด save เข้าไป นะครับ มันก็จะบอกว่าเอา export เสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดไป ทีนี้เนี่ยพออันนี้คือลำโพงของเรานะครับ ให้เราเชื่อม มันเลย นะครับ เราก็จะได้กราฟ frequency response มาซึ่งมันเป็นสีนี้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ ใส่ค่า frequency response ให้เขานะครับ ก็นี่ครับ กดมาที่แท็บ driver นะครับ เลือกดอกลำโพง ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ frequency response กดมาที่ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ผมใส่ไปเมื่อกี้อยู่ที่ temp นะครับ ก็กด open ปึ้มเราก็จะได้กราฟมานะครับ ที่เราจะใช้สำหรับการออกแบบ วงจรของเราละวงจร network ของเรานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปมันก็จะโชว์เฉพาะกราฟตัวนี้ แล้วลองเทียบดูนะครับ ไปที่ Shopee เมื่อกี้ นะครับ สิบ ยี่สิบ จนถึง สองหมื่น นะครับ กราฟมันก็จะตกมาจนถึง สองหมื่น ตรงนี้ แล้วก็ไปดูที่ โปรแกรมของเรานะครับ ก็ตั้งแต่ ยี่สิบ จนมาถึง อันนี้ถึงนี้แสดงว่าไอ้ไอ้เนี่ยครับ มันไม่พอให้กดที่ปุ่มนี้ ย่อกราฟมันลงมา เห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นี่ เห็นไหมครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด ประมาณนี้ โดยเฉลี่ยใช่ไหม อ่า นี่เห็นไหมครับ สามสิบ กว่าๆนะครับ จุดก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ที่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด โดยประมาณ ก็เนี่ยครับ ประมาณนี้ มันขึ้นอยู่กับตอนที่เราไปคลิกปุ่มนะครับ เราก็จะได้นี้มา ฉะนั้นถ้าเกิด เพื่อนๆมีดอกลำโพงที่เป็นเสียงแหลมก็เอามาใส่ นะครับ เอาดอกเสียงแหลมมาใส่ แล้วก็ มา ก็มาต่อวงจรแบบนี้แหละครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นกราฟให้เรา แล้วเราก็สามารถที่จะใส่ อาร์ แอล ซี ได้ ส่วน ใส่ อาร์ แอล ซี ยังไงก็ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมแชร์ไว้ให้ ให้แล้วนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรหรือคิดว่าเออติดข้องไหนหรืออยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามได้นะครับ โอเค คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับสำหรับการใช้ไอตัว VituixCAD เป็น tool จริงๆ tool ของไอ้ VituixCAD เนี่ยมันมีเยอะมากเลย มันมีทั้งออกแบบตู้ด้วยนะครับ มีทั้งการ merge ตอนที่เราทำวัดสัญญาณที่เป็น far field near field มีการคำนวณ มีการ หลายอย่างอ่ะ อืม เดี๋ยวไว้ค่อย ถ้าผมว่างๆผมจะมาค่อยๆอธิบายแล้วก็ แชร์กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ผมจะได้มีเพื่อนคุย วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ